หมายเลข5ครับ น้องเมฆจากจังหวัดศรีสะเกษครับเชิญข้างหน้าเวทีครับ แม่ผมแทบจะรำครับผมเชิญหน้าเวทีครับสนุกสนานมากเลยนะฮะน้องเก่งมากนะครับ เชิญครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการครับ
หวัดดีหวัดดีน้องเมฆหวัดดีครับ ตัวเล็กๆ <laughs> ยิ้มหน่อยลูก เครียดใช่ไหม สบายใจได้ ไม่เป็นไร โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลยครับขึ้นมาก็ เล่นเราใจหายใจคว่ำ ตอนเกริ่น หนู ก็ขึ้นมาดีนะเก็บ แต่ทีนี้พอตอนเดินนะครับ ตอนเดินนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน ถือว่าฝีมือที่เป่ามาลม อะไรก็ลงตัวหมดทุกอย่าง มีกลองมีอะไรมาใส่ ที่พิเศษสุดในวันนี้น้องเอาโหวต2ตัวมาตัวนี้ เป็นโจทย์หนักเลยนะครับโหวต2ตัวนี่ถ้าไม่แม่นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสหลุด นะครับ แต่วันนี้น้องทำออกมาก็ถือว่าโอเคนะ มีบ้างนะมีบ้างหลุดลมหายไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะเป็นแผลนิดเดียว ดังนั้น สิ่งที่ ครูอยากจะให้เติมนิดหนึ่งก็คือในเรื่องของจังหวะ พอขึ้นมาสักพักหนึ่งนี่หนูลุยเลยมันรู้สึกว่ามันหล่นไปนิดหนึ่งนะลูกนะช้าช้ามากกว่านี้นิดหนึ่ง นะก็เมื่อกี้มันเกือบจะไม่ทัน นะครับทุกอย่างก็ออกมาดี โอเคนะไม่เป็นไรนะยิ้มได้นะตอนนี้ยิ้มได้เสร็จแล้วเสร็จภารกิจแล้วขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคณะกรรมการครับ น้องเมฆนะครับจากโรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ นะครับผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็มา